มันบ่กินบ่
เฮ็ดกึกซึกเลยเนาะพี่น้อง
อีอ้นนี่
สบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
บ่ฮะ
เออ เฮ็ดเพิ่มจักเล็กจักน้อยเลย เขากำลังตองป้า ผมสระมาใหม่ๆ นะ เฮาละม้วนไว้ แล้วคิ้วๆ เนาะ อ้นเฮาม้วนไว้เนาะ ลืมไปว่าสระผมเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเลยม้วนไว้บัดนี้
คำแพงอีแม่
เลยเหม็นเหม็น มานั่งเล่นเฮือนอ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
แพงแท้เด้
คอแห้งหน่อยหนึ่ง
ไปใส่กระยากแท้ๆ นำน้อยๆ อันนี้
โอ้ ห่วงลูกน้อยเด้อ้นเลย ห่วงนี่แหละ คนเดียวนี่แหละห่วง นางลุงแล้วก็ยังว่าเราใหญ่แน่ เราว่าฮู้ความแล้วบักปุ้งเพิ่นพุ้น อันนี้ห่วงเอ้ย เรายังเว้าบ่ได้เนี่ย ห่วงเรื่องเดียวนี่แหละ คันเราว่า เออ แม่ เฮาอยากกินข้าว เฮาหิวข้าว อันไปโรงเรียนก็ผู้นั้นเฮ็ดเฮา ผู้นี้เฮ็ดเฮาเนาะ ไคแน่ อันนี้เราผัดบ่เว้านะติ อดเอาก่อนอีกจักปีหน้าเราผัดสิเว้าติ
สงสัยเฮ็ดคลิปอยู่นะ โทรไปติ
ไผ
อ้นน้อย
อ้นน้อย
โทรให้บอลมาเอาแตงโมมากิน
อันนั้นว่าสิอันนั้นเนาะ นั่งเล่นกันพี่น้องเอ้ย อันคิวรถนั่น เห็นแต่เซเว่นก็เข้าได้มื้อนี้ก็ เขาให้กินคาเฟ่เขา อันน่ะ คาปูชิโน่ แซ่บๆ ได้อ้น
เจ้าเจ็บท้องบ่นางขิง กินยาไหมเฮ้ย ยากระปุกอันนะ ยังเอาให้หลานเนี่ย จะไว้
ท้องเสียบ่ล่ะ
บ่เข้าห้อง คันเข้าห้องน้ำเบิดมื้อมื้อนี้
เออ มันเป็น บ่แม่นท้องสุบ่ เออ มันเป็นท้องสุบ่ บ่ขิง
ท้องสุตั้งแต่น้อย
บ่แม่น โอ้ย น้องถาม
บ่ได้ฮู้ที่
บ่ได้ฮู้ที่อีสัก เข้าห้องน้ำดุแม่นบ่
บ่ฮู้ที่ได้คำตอบแนวนั้นนะ
<laughs> ถามอย่างหนึ่งไปตอบอย่าง
ไปซอยซี้นไป เช้าสิผัดให้กินไป
ผัดกะเพราบ่ เพิ่นสิผัดกะเพรากิน
ซอยบางๆ
วุ่นวายก็หายากแน่เด้อพี่น้องเด้อ จักเล็กจักน้อย ก็บ่มีหยังหลายดอก คลิปนี้ก็นั่งเว้าจักเล็กจักโต แล้วสิไปต่อใส่คลิปของนางทองหั่นแหละ ย้านเขาสิไปปิดคอมเมนต์เฮา ถ้าว่าเฮาบ่มีเฮามานั่งนำหั้นนะ เนาะ อันน่ะ เพราะว่าแม่เราก็บ่สมประกอบเด้ ย้านเขาเบิ่งมาอ้นเนาะ เอาเขาเบิ่งได้ ยูทูบนั่นพี่น้องเอ้ย ข้อยเลยถ่ายให้เห็น
เอาไว้ใส่ เจ้าซื้อเป็นกระปุก บ่แม่นบ่เฮ้ย
ค่ำมาแล้วก็มาเล่นแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เว้นมากับแบบพากันหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหาเงินหาคำ
คลิปได้
เฮ็ดคลิปได้พี่น้องเอ้ย เข้าป่าก็ ข้อยนัดกันนักอ้นสองมื้อ สิไปขุดกิโลแต่เช้า นอนตื่นสวย
มื้ออื่นน่ะตื่นแต่เช้าเด้อ
6 โมงไป เอาไปบ่ 6 โมงเลย 5 โมงเลยแฮงดีไป มันจังได้มาไว
โอ้ย
เอาบ่
ข้อยโทรระวางสายมื้อเช้านี่กะ
ข้อยบ่ได้วางได๋ ข้อยอยู่ลุ่มพุ้น
กดวางไป
บ่ แม่นผัวข้อยบ่ซะ ข้อยย้านแม่นผัวข้อย ข้อยย้านแม่น ຢ້ານ
ໂທຫາແລ້ວກົດວາງສາຍ.
ກໍຢ້ານແມ່ນຜົວຂ້ອຍ ເອົາ ຄົນບໍ່ແມ່ນດອກ.
ສົງໄສນອນຢູ່ແລ້ວນີ້. ຖ້າໄດ້ແຕ່ງໂຕ
ໄປຕັ້ງເວລາເລີຍ ຂ້ອຍຊິຕັ້ງເວລາໄວ້
8 ໂມງ ຍັງມິດຈີຫຼີຢູ່ 8 ໂມງ ເຂົ້າມາອີກ 9 ໂມງ ຍັງມິດຢູ່.
10 ໂມງ.
ໂອ້ 10 ໂມງບາດນີ້ ວ້າ ແມ່ດັງວະ ແມ່ນ້ອຍນີ້ວະ ຜົວກໍຄືກັນວະ. ຂ້ອຍກໍຊິໄປຂຸດນຳເພິ່ນເວົ້າ 7 ໂມງເພິ່ນຕື່ນ.
ເອີ
ຖ້າແລ້ວຜົວຄິດວ່າຊິລຸກແລ້ວເນາະ ຖ້າຜົວກັບຖ້າເຈົ້ານີ້ພໍກັນເລີຍ.
ນັ່ງໄປນັ່ງມາກໍຢາກຮ້າຍແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢາກຮ້າຍແລ້ວ.
ເບື່ອໄດ້ ເຮົາລໍຄອຍຄົນພຸ້ນ ຂ້ອຍຄືນລາວຢູ່ພຸ້ນພຸ້ນ.
ສັກເປັນອັນນີ້ໜັກບໍ່ເປັນ
ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ໄປຕໍ່ໃສ່ຄລິບຂອງນາງທອງເລີຍເດີຈ້າທຸກຄົນເດີ.
ສະບາຍດີຈ້າ ປ້າລຸງເບິດທຸກຄົນທຸກຄົນເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ກະສະບາຍດີຕອນແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນນັ່ງຈົ່ມຜູ້ດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືຫຍັງ?
ຜູ້ນັ້ນເດີ ຜູ້ຕາຍເດີ ທີ່ເດີ ນ້ຳມັນຂອງກູ.
ອີຫຍັງຖື?
ກູນີ້ລະຍິງຖືໂຫນີ້ຍັງວ່າ. ຍິງມັນກະທຸນຖືໂຫເພິ່ນ.
<laughs> ຍິງຕອນໃດ?
ຍິງທີ່ນີ້ແຫຼະ ຕອນທີ່ໄປຕັກນ້ຳມັນ ກູຕັບ ອຸບໂຫເພິ່ນ ທີ່ເດຍ ມັນເປັນໜໍ່ໄມ້ທັງໝົດບໍ່? ແມ່ນວ່າຫີກົມ ຫີກົມເອົາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວກະເອົາມືແລ້ວໄປໂຈກເອົາໄປເຮີ ຫີໄປເຮີໝູ່ເບິ່ງ. ໜໍ່ໄມ້ເອົາເຜົາຂີ້ດຽດ
ເຜົາກູໝົດເລີຍ.
ອີນຳຕາຍເປັນລິງນ້ອຍ ຕາຍເປັນອີອັນນະ.
ເພິ່ນນັ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ນາງທອງກະ ອັນ ຊິຕັກນ້ຳຕັກໃນ ແລ້ວກະຊິໄປເຮືອນແມ່ຊອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນເກົ່າອີກ ຊາດກ່ອນນັ້ນເປັນອີອັນນັ້ນ ອີດຸນມີ ຊາດນີ້ເປັນອີໄອ້
ຄຳ. ໜ້າເພິ່ນຫາກະອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ອາບ.
ຜູ້ແມ່ໄປຊາດກ່ອນນີ້ຫວານຈົງ ຊາດນີ້ບໍລະພິນ.
ໝາຍັງບໍ່ເມືອຢູ່.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ກໍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງຄື
ໂນ້ ບັດຮັບເອົາເງິນແດ່.
ບໍ່ໄດ້.
ອີແມ່ສອນໃຫ້ບັດຮັບເອົາເງິນເຮັດແນວໃດ? ເຮັດໃຫ້ເບິ່ງດູ ເຮັດໃຫ້ເບິ່ງດູ ເວລາຮັບເອົາເງິນນຳຜູ້ໃຫຍ່ນະ. ແມ່ເພິ່ນສອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ ຂອບໃຈ ນະວ່າ ນົບພ້ອມນະວ່າ.
ລອງເຮັດເບິ່ງດູ. <laughs> ເພິ່ນອາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຳເສືອກອງຫູຜາ ຕາມມາຕາມສາຍຫິມະພານ ພູຫິມະພານ. ຄຳໜອງບູຫັ້ນ ຄຳເຂົາເວົ້າ ຄຳອັນເວົ້າມາແຕ່ສາຍ ຕາມສາຍລົມ ໜຶ່ງສະຫວັນ ສອງຊິໂນ ສາມບ້ານນາແດງ ສີ່ພູ
ກູແຫຼະຫົດນ້ຳຊື່
ຫົດໃສ່ເຮັດຫຍັງ?
ຢູ່ໃຫ້ສັກມັນ
ໄປແມ່ ໄປລຳເສືອກອງແມ່ ມຶງດັງເປັນນັກຮ້ອງແທ້ນະ. ໄປລຳເສືອກອງ ລຳມີດົນກະຢ່າດອກ 2 ຊົ່ວໂມງແລ້ວກະຢ່າ ໃຫ້ໄມ່ໄດ້ 2 ຊົ່ວໂມງກໍໄດ້ຊົ່ວໂມງດຽວ ແລ້ວຢ່າດອກ ໃຫ້ມຶງເປັນນັກຮ້ອງ.
ໄຄແນ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນແລງແລ້ວກໍເຢັນແນ່ ເພັນນີ້ຮ້ອນ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນຈົນຢາກຕາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮ້ອນແທ້ຮ້ອນວ່າ ຢູ່ກໍຈົນບໍ່ໄດ້. ຍ່າງອອກແດດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍສ່ຳວ່າໄຟໄໝ້.
ຄືນໜຶ່ງ ຕັ້ງແຕ່ຫົວແລງຈົນຕີ 3. ເອີຍ ສຽງໃຕ້ແດງດິນຫີນ ແລ້ວກໍນອນ ແລ້ວກໍຢາກໍເຮົາໄປນອນເນີນເຮືອນຫັ້ນ ກົກສຳຂາຫັ້ນ ນອນເຮືອນນີ້ຫຼັບ ຕອນເຢແຈ້ງ ຕອນຕີ 4 ຕອນຕີ 4 ຕອນຕີ 3 ຕີ 4 ລັດເອົາ ເພີມັນຕາຍນອນໄຫຼນີ້ ເຮົານີ້ເບິ່ງເຖີ ກໍປິວແຕ່ຢ້ານຊັດນະ ຫູນັ້ນອອກພີ້ ລອງຊ່ວຍຈັດ ຊ່ວຍຈັດ ເຈົ້າຜູ້ບ່າວອັນເພິ່ນກໍປຸດແລ້ວກໍເຮົາກໍດຶງ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ໜູນາກະຊິກິນເຂົ້າ ເພິ່ນຊິກິນເຂົ້າ ບັດນີ້ແມ່ເພິ່ນກະຊິແຂ້ວໝາກ
ແຂນມັນກະຫຶນ.
ກິນໜູນາ ຢາກ ເພິ່ນຢາກເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຄົນຍັງບໍ່ຢາກ
ແຊບ ແຊບ.
ແມ່ສອນເພິ່ນແບ່ງແກງໜໍ່ໄມ້ມາໃຫ້ ແບ່ງມາໃຫ້ຫວ່າງແລງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍເລີຍໄດ້ກິນ. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍນ້ອງທອງແກງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍນະ ແກງຫຼາຍກໍກິນບໍ່ເບິດ.
ນີ້ກໍຄ່ຳແດ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງແມ່ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ຫຼັບຕາຂ້າງດຽວພີ່ນ້ອງ. ເຮັດອີ່ຫຍັງນະແມ່? ແຊບບໍ່ໜູນາ? ໜູນາເພິ່ນຫິວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວ. ແມ່ນວ່າເພິ່ນເມື່ອຍພັກ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເມື່ອຍ ກໍເລີຍຖ່າຍຄລິບໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍມືດພີ່ນ້ອງ ຍຸງກໍຫຼາຍອີກ. ນ້ອງທອງອັນຕັກນ້ຳຮຽບຮ້ອຍ ນ້ອງທອງວ່າຊິໄປເຮືອນແມ່ຊອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຊບບໍ່ໜູນາ? ເພິ່ນວ່າແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ຊອນແບ່ງມາໃຫ້ ແມ່ຊອນກໍແກງໜໍ່ໄມ້ ບາງເພດນີ້ແກງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະແກງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ໝາກອຶ.
เฮ้ย ค่ำแล้วก็ยุงหลายพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นยังพันอยาก เพิ่นก็เลยนั่งพี่น้องเอ้ย คลิปนี้น้องทองก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่นอนนะ
บ๊ายบาย
แซ่บบ่ เฮ้ย ยุงหลายพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาก่อน